Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence don't.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะออมก็จะมารีวิวลิปกันอีกแล้วนะ มาป้ายยากันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยค่ะที่ออมจะมารีวิววันนี้นะคะ เป็น Romand หรือว่า Romand นะคะ Glasting Melting Balm เนาะ ตัวนี้เขามีหลายสีแล้วแหละ แล้วก็ออกมาสักพักแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีจากคอลเลกชันใหม่ของเขา ซึ่งจริงๆคอลเลกชันใหม่ของเขาออกมาทั้งหมด 6 สีนะ แต่ว่าออมกดมาทั้งหมดแค่ 4 สี เพราะว่าอีก 2 สีเนี่ยเบอร์ 10 กับเบอร์ 11 ที่ออมไม่ได้กดมาเนี่ย เพราะว่าสีมันค่อนข้างอ่อนมากเกินไป ออมคิดว่าออมไม่น่าจะชอบ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะรอดนะ รู้สึกว่ามันเป็นน้ำตาลที่ไม่ค่อยถูกกับผิวออมเท่าไหร่ หรือว่าเป็นนูดที่มันนูดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ทางเราไม่รอดก็เลยคิดว่าเออซื้อมา4สีก็พอ คิดว่าน่าจะเป็น4สีที่สวย แล้วก็มาป้ายยาเพื่อนๆได้นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกตัว packaging เขาอ่ะก็สไตล์ Romand อ่ะทุกคนสไตล์ Romand อ่ะก็คือมันจะมีความมินิมอลมีความเกาหลี มีความสวยงามของเขาเป็นแท่งสีสีสไตล์ของเขาเลย ซึ่งตัวเนื้อด้านในก็จะเป็นแบบหมุนๆแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ออมไม่ชอบขอติก่อนเลยว่า เวลาใช้อ่ะมันจะหมุนขึ้นมาแบบเยอะไม่ได้ เพราะไม่งั้นมันจะเละ มันจะแบบหมุนได้แค่ทีละนิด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 แล้วก็ทาพอทาเสร็จปุ๊บอะด้านข้างมันจะมีความเลอะตลอดเลยด้วยความเป็น melting balm ด้วยมั้งคือมันเหมือนแบบ gloss เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะมันก็จะมีความเลอะๆเทอะๆข้างๆนิดนึง อันนี้เป็นสิ่งที่ออมอะไม่ค่อยชอบ แต่ก็เข้าใจได้อะเออแต่มันก็แบบก็รู้สึกว่ามันแบบต้องมาคอยเช็ดคอยอะไรอะออมก็เลยมองว่ามันเป็นข้อเสีย แต่อื่นก็ไม่ได้มีอะไรทุกคนมันก็โอเคหมด แต่ว่านั่นแหละมันเลอะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ชอบนะคะ ส่วนเนื้ออันนี้ก็คือพูดเลยนะว่าน้องเหมือน gloss ในรูปแบบแบบแท่ง balm คือมันจะมีความแบบ glossy มาก ๆ เลย อันนี้คือออมใช้เบอร์ 12 อยู่ที่ปากคือแบบเหมือนทา gloss เลยอะค่ะ ซึ่งมันสวยแบบสวยมาก เนื้อดีมาก ทาลงไปแล้วมัน blend ค่อนข้างง่าย แต่จะมีความแบบต้องเกลี่ยสีนิดนึง เขาจะมีความ เขาเรียกว่าไงอะสีมันจะแบบปืดไปปืดมานิดนึง อาจจะต้องเกลี่ยเขานิดนึง แต่พอเกลี่ยปุ๊บอะไรปุ๊บคือสวย เติมร่องปากได้ดี ปากอิ่มฟูดูสุขภาพดีดูสวยมากเหมือนทา gloss เลย แล้วก็สีของเขาเนี่ยออมให้ประมาณ 70%ถึง 80%คือถ้าทาซ้ำๆย้ำๆก็คือกลบขอบปากขอบปากคล้ำได้ แต่ถ้าทาบางๆเนี่ยมันก็จะได้ความ glossy ความเงา ความสีระเรื่อ ซึ่งอันนี้สามารถบิวได้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ อันนี้ก็เป็น formula ของเขาซึ่งรู้สึกว่าดีมาก แล้วก็อ้อไม่เหนอะไม่หนึบ ไม่หนักปาก จะมีความ เป็นเนื้อคล้ายๆ gloss เลยค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้แบบจุยซี่หรือว่าเขาเป็นแบบน้ำๆเท่าประมาณนั้น ในส่วนของสีอย่างที่บอกว่าออมไม่ได้ซื้อมาทั้งหมด 6 สีที่เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาซื้อมา 4 สีใช่ไหมคะ แต่ว่าพูดตรงๆเลยนะ สวยทุกสีเลย สวยแบบ สวยทุกสีเลยที่ซื้อมาคือเข้าใจแล้วว่าโอเคทำไมเขาถึงหวีดกัน เพราะว่า ทาแล้วมันสวยมาก ออมเป็นแฟนของ Romand อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาแบบเขาออกอะไรมา เราก็จะดูว่าเอ๊ะ มันจะโอเคกับเราไหมสีพวกนี้มันจะเข้ากับเราไหมหรือว่าแบบมันน่าจะใช้ง่ายใช้ยากอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเป็นสีสีที่แบบทุกคน สวยทุกสีจริง ๆ คือแบบเออสวย ก็ประมาณนี้นะคะ ขอ disclaimer เหมือนเดิมว่าสีปากแต่ละคนสีผิวแต่ละคนทาออกมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ออกมามันอาจจะสีแตกต่างกันไปเวลาเพื่อนๆไปซื้อมาเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสีผิวของออม สีปากของออม แล้วก็ใช้แสงธรรมชาติในการถ่าย ไม่เป็นการกลบขอบปากนะคะ ทุกคนจะได้เห็นสีลิปกับเนื้อปากชัดๆนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain, listening to you harp on about some new soulmate. She's so perfect, blah, blah, blah. Oh, how I wish you'll wake up one day. Run to me, confess your love, at least just let me say that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I loved you from the start? Ba-ya-ba-da, ba-ba-da-ba-da, da-da-da-da. Ba-ya-da-ya-ba-da, ba-ba-ya-da-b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 a-da-ya-ba-ba-ya-da-da-da. What's a girl to do? Lying on my bed, staring into the Blue. Unrequited, terrifying love is driving me a bit insane. Have to get this off my chest, I'm telling you today that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I loved you from the start? Confess I loved you, just thinking of you. I know I've loved you from the start.
ครบทั้ง4สีที่ออมซื้อมาเนาะ คือมันสวยทุกสีจริงๆ เป็น4สีที่ หยิบใช้ง่ายอะออมรู้สึกว่าโอเคเข้าใจทำไมเขาถึงออกสีมาเยอะ แล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตของเขาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไม ข้อเสียก็จะมีนิดเดียวที่ออมบอกก็คือ มันจะเลอะขอบแท่งอะเป็นสิ่งเดียวที่ออมแบบไม่ค่อยชอบ รู้สึกว่าแบบต้องมาคอยเช็ดคอยเก็บอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละแค่นั้นเลยที่เหลือก็คือดีหมด แล้วก็ตัวเนื้อสีเองที่แจ้งไปเนาะรีวิวไปแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แล้วก็ป้ายยากันไปได้ สีที่ออมแนะนำก็จะเป็นสีเบอร์ 12 กับ 13 14 15 มันจะมีความเข้มมานิดนึง แต่ก็สวยทุกคนอะ แล้วแต่ความชอบเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ อยากให้ออมทำรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะคะ โอเค วันนี้ก็คือต้องลาทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย